คนหายที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่โอมานนะครับ เป็นหญิงไทยได้สามีแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ตอนนี้เธอยังหายสาบสูญอยู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่จังหวัดลำปางก็ตัดสินใจมากรุงเทพครับ มาขอความช่วยเหลือจากคุณปวีณาหงสกุล ขาดการติดต่อไปนานแล้วเป็นห่วงลูกสาวมากๆ คนไทยที่อยู่ที่โอมานก็ช่วยกันตามหา ก็ยังไม่พบเบาะแสนะครับ หลักฐานสำคัญที่มีล่าสุดเนี่ย หลังจากที่ลูกสาวหายตัวไปมีเป็นคลิปที่ลูกสาวถูกทำร้ายร่างกาย อยู่ในสภาพที่มีแผลเกือบทั้งตัว ตั้งแต่ใบหน้า
อืม โอ้โฮ
เส้นเลือดฝอยในตาก็แตก แล้วดูแผ่นหลังนะครับ
เออ
มีแต่รอยช้ำ
ค่ะ
บางจุดเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นแผลเก่าๆที่ถูกของมีคมบาดตามเนื้อตามตัว
เนี่ย ท ทั้ง ข ที่หน้าก็เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมดูสิ
อืม เบ้าตรงเบ้าตา
โอ้ น่าสงสารมาก
ช้ำหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่านางสาวอธิติยาวิลาจันทร์หรือว่าคุณไมายอายุ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับ ก่อนที่คุณไมายจะหายตัวไปส่งข้อมูลมาให้เพื่อนๆทราบว่าสามีซึ่งเป็นชาวบังคลาเทศ แต่ว่าอยู่กันที่โอมานนะ
อืม
บังคับให้เธอเนี่ยเสพยาเสพติด
อื้อฮือ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ จนทำให้ตัวเธอเนี่ยมือหงิกงอ เดินขากระเพลกนะครับ หน้าตาบวมช้ำพูดจาฟังไม่รู้เรื่อง ก่อนที่จะเงียบหายไปนานถึง สาม เดือน แล้วเพื่อนก็ติดต่อคุณไมายไม่ได้ คนไทยที่อยู่ที่โอมานก็ช่วยกันตามหาตามสถานที่ต่างๆ แต่ก็ไม่เจอ ในขณะที่สามีชาวบังคลาเทศครับ ที่สุดแล้วถูกตำรวจโอมานจับ แต่ว่าเป็นการจับในคดียาเสพติด เพราะว่าสามีคนนี้เป็นเอเย่นถูกจับไปเมื่อกุมภาพันธ์นะ และยังปิดปากเงียบไม่ยอมบอกว่าคุณไมายอยู่ที่ไหน
อุ๊ย น่าห่วงนะ
ก็ยิ่งร้อนใจเลยนะครับ
เออ
เอ๊ะ
ค่ะ
สามีโดนจับเข้าคุกไปแล้ว แต่ว่าคุณไมายอยู่ที่ไหนเขาไม่ยอมบอก
ยังหาไม่เจอเลยอะ
พ่อกับแม่บอกว่าตอนนี้ทำใจเอาไว้แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเจอลูกในสภาพใดก็ตาม อยากจะให้ทางการของโอมานส่งลูกสาวกลับมาบ้านเกิด ตอนนี้สงสารที่สุดก็เห็นจะเป็นหลานชายวัยสิบขวบ หลานเป็นเด็กพิเศษเรียนอยู่ชั้นป หก เชื่อไหมครับ น้อง ก็คือลูกของคุณไมายเนี่ย
ค่ะ
นั่งมองเครื่องบินที่บินผ่านบ้านทุกวัน
โอ๊ย สงสาร
เฝ้ารอการกลับมาของคุณแม่
อืม
แล้วก็คอยถามว่าทำไมแม่ไม่กลับบ้านสักทีนะ ตอนนี้ทางคุณปวีณาหงสกุลนะครับ ก็รับเรื่องเอาไว้ เดี๋ยวจะพาครอบครัวนะครับ ไปร้องกับผบตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ทีมงานตำรวจสากลไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตนะครับ ขึ้นภาพของคุณไมายนางสาวอาทิตยาวิลาจันทร์
ค่ะ
ชาวอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ ใครมีเบาะแสหรือว่ามีญาติญาติอยู่ที่โอมาน แล้วพบแล้วเจอคุณไมายนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์เก้าสี่
อืม
หนึ่งสี่เก้า สองห้าสี่สาม หรือว่าจะติดต่อไปที่สถานทูตไทยประจำโอมานก็ได้
ค่ะ
ให้เบาะแสกันหวังนะครับว่าคุณไมายยังคงปลอดภัยนะครับ
อา แคปหน้านี้แล้วก็ส่งให้กับใครที่รู้จักกันนะคะ
อืม
เผื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยไปเจอตัวอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
เราเป็นกำลังใจให้ ขอให้ครอบครัวของคุณมายนั้นเข้มแข็ง
ครับ
แล้วก็ขอให้เจอคุณมายในเร็ววันด้วยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ